กรรมใดๆก็ตามที่จิตญาณทั้งหลายนะได้เคยมีนะในพื้นที่แห่งนี้นะการใช้คาถาอาคมเวทมนต์ทั้งหลายคุณไสยมนต์ดำนะ ปัญญาทั้งหลายตบะฌานญาณในการสะกดการครอบงำ นะไม่ว่าจะดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดหรือพื้นที่ก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นในศาสตราวุธนะในสิ่งทุกสิ่งอย่างนะกลายเป็นวิบากตกค้างต้องผูกมัดผูกพันกลายเป็นวิบากกรรมร่วมกันกับทุกสิ่งทุกอย่างนะ ให้ ขอ กรรมทั้งหลายทั้งปวงนะพึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป และขอให้มีส่วนในอานุภาพความคลี่คลายสว่างไสวหลุดพ้นทะลุทะลวงออกจากอำนาจการสะกดการครอบงำเล่ห์กลมนต์ดำทั้งหลายนะโดยทั่วกันไปตลอดกาลนานเทอญ อโหสิ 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 โส โสโสโส กรรมใดๆก็ตามนะที่ หมู่เหล่าจิตญาณทั้งหลายนะทั้งฝั่งไทยและฝั่งพม่านะได้เคยลบพุ่งนะใช้ ปัญญานะใช้เล่ห์กลทั้งหลายในการเอาชนะค้าคานกันซึ่งกันและกัน นะใช้กลยุทธ์ทั้งหมดทั้งสิ้นนะในการจะสร้างความได้เปรียบให้แก่ฝ่ายตนก็ตามนะการเข่นฆ่าประหัตประหาร นะการกระทำทรมานการโกหกหลอกลวงนะการแทงข้างหลังการติดสินบนหรือสิ่งใดก็ตามนะที่จะทำให้ เกิดการ ได้เปรียบในสงครามการต่อสู้ทั้งหลาย สิ่งใดก็ตามนะที่เคยกระทำในสมรภูมิรบ นะ การใช้ กำลังในการห้ำหั่นประหัตประหารกันทั้งสิ้น นะจนกลายเป็นความ พยาบาทอาฆาตแค้น ทั้งสองฝั่งนะแล้วก็กลายเป็น จองความจองเวรจองกรรมผูกมัดผูกพันคำสาปแช่งทั้งหลายหรือสิ่งใดก็ตามนะที่เป็นไป ด้วยความโดยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์นะทุกกรณีกรรมทุกประเภทกรรมนะกุศลกรรมทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นนะน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลนะที่ยังไม่ตรงต่อพระธรรม นะแล้วก็ขัดขวางความคลี่คลายสว่างไสวและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย พึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปทุกอย่างอโหสิ
อโหสิ
อโหสิ อโหสิ โส โสโสโส ไปเติมไหนอ่ะ